สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ตามที่เป็นข่าวโด่งดังมากในขณะนี้แล้วก็กำลังเป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลนะครับกับกรณีที่มีขบวนแห่นาคนะครับได้ข้ามทางรถไฟ แล้วก็กีดขวางการเดินรถไฟทำให้ขบวนรถไฟเนี่ยต้องหยุดนะครับกรณีนี้นะฮะผม จะพาเพื่อนๆทุกท่านมาวิเคราะห์สาเหตุแล้วก็ มาดูกันว่าใครถูกใครผิดกันแน่นะครับสำหรับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าขอให้ทุกคนที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะฮะขอให้เราตั้งสตินิดนึงนะครับก่อนที่จะกล่าวหาหรือโจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับในลำดับแรกเลยนะครับเราก็ลองมาวิเคราะห์เหตุผลของชาวบ้านที่อยู่ในขบวนแห่กันก่อนนะครับก็คือชาวบ้านที่เป็นผู้ถ่ายคลิปนี่นะฮะนี่นะครับเราจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยนะครับก็เดินข้ามทางรถไฟแล้วก็หลายคนรู้สึกสงสัยว่ารถไฟหยุดทำไมนะครับซึ่งผมเชื่อว่าชาวบ้านเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะกีดขวางหรือว่าขัดขวางการเดินรถนะครับแต่ดูในมุมของพนักงานรถไฟกันบ้างนะครับรถไฟขบวนนี้นะครับเป็นขบวนรถน่าจะเป็นรถด่วนหรือรถเร็วนะครับที่ใช้หัวรถจักร คิว เอส วาย เนี่ยนะครับถ้าดูจากตำแหน่งที่ขบวนรถวิ่งมาเนี่ยนะฮะขบวนรถน่าจะเพิ่งวิ่งผ่านทางโค้งมานะฮะนี่นะครับ เราจะเห็นว่าขบวนรถเนี่ยผ่านทางโค้งมาฉะนั้นเมื่อพนักงานขับรถไฟเนี่ยนะครับปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วก็เห็นสิ่งผิดปกติบริเวณทางข้ามรถไฟเนี่ยเชื่อว่าพนักงานขับรถไฟเนี่ยก็คงจะต้องตัดสินใจหยุดขบวนรถนะครับอย่างกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเชื่อว่าชาวบ้านกำลังแห่นาคแล้วก็กำลังจะผ่านจุดตัดทางรถไฟซึ่งมีจำนวนคนค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับเมื่อพนักงานขับรถไฟทำขบวนมาแล้วสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติอยู่บนรางรถไฟเนี่ยนะครับพนักงานขับรถไฟก็ทำการหยุดขบวนรถนะครับเอาเข้าจริงๆเนี่ยก็เป็นกระแสดราม่าว่าขบวนรถหยุดทำไมนะฮะทำไม ขบวนแห่นาคไปกีดขวางขบวนรถไฟจริงๆแล้วนะครับเหตุผลอาจจะเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดของชาวบ้านและการปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยของการรถไฟแห่งประเทศไทยเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งกีดขวางที่อยู่บนทางรถไฟเนี่ยถือว่าเป็นเหตุอันตรายนะครับพนักงานขับรถไฟจะต้องหยุดขบวนรถนะครับเพื่อป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นซึ่งเป็นการปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องครบถ้วนแล้วนะครับส่วนภาพที่ปรากฏเนี่ยนะครับก็คือรถเนี่ยกำลังขับผ่านทางรถไฟในขณะที่ขบวนรถเนี่ยหยุดบริเวณทางข้ามนะครับซึ่ง อาจจะเกิดจากพนักงานขับรถไฟเนี่ยหยุดขบวนรถและต้องทำการเซตระบบเบรกใหม่ตรงนี้เองนะครับชาวบ้านจึง ขับรถข้ามมาอีกฟากหนึ่งนะครับในขณะที่ขบวนรถไฟเนี่ยได้หยุดแล้วนะฮะจะสังเกตว่ารถไฟเนี่ยหยุดนิ่งแล้วนะฮะประเด็นนี้เลยเป็นดราม่านะครับทำให้คนเนี่ยโจมตีว่าต้องให้รถไฟหยุดให้เลยเหรออะไรประมาณนี้นะครับความจริงแล้วเนี่ยนะครับจากการวิเคราะห์เบื้องต้นน่าจะเกิดจากการที่พนักงานขับรถไฟเนี่ยปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยตามปกติของการเดินรถอยู่แล้วนะครับฉะนั้นนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับสำหรับผมแล้วนะฮะก็มองว่าเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็อาจจะไม่ทราบว่าขบวนรถไฟเนี่ยจะผ่านมาในช่วงเวลาที่ กำลังมีการแห่นาคนะครับซึ่งสำหรับเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะครับสามารถป้องกันได้นะครับสำหรับครอบครัวของใครที่จำเป็นจะต้องผ่านจุดตัดทางรถไฟในลักษณะเป็นหมู่คณะเป็นขบวนอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะประสานกับนายสถานีรถไฟใกล้เคียงนะครับเกี่ยวกับหมายกำหนดการที่จำเป็นจะต้องข้ามแบบหมู่คณะแบบนี้เพื่อให้เจ้าหน้าที่รถไฟเนี่ยได้มีการประสานงานแล้วก็ระมัดระวังในขณะทำขบวนผ่านในจุดตัดดังกล่าวนะครับทั้งนี้นะครับก็เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเคราะห์ดีที่พนักงานขับรถไฟสามารถหยุดขบวนรถได้ทันนะครับและก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับหลายๆคนที่จำเป็นจะต้องสัญจรผ่านไปมาบริเวณจุดตัดทางรถไฟนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผมสุรเสียงพระพาสวรรค์ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ